สวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องเดิร์นยานี่ครับทุกคนแล้วผมก็กลับมาเล่นใน iPhone แล้วนะครับเพราะว่าเรามาทำ patch beta ใหม่กันที่ เข้ามาสามจุดห้าครับก็น่าจะอีกประมาณเดือนกว่าๆนะต้อนรับหิมะตกเขาเรียกว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับทุกคน
Good luck, mates.
Merry Christmas โอ้โหวันนี้ผมไม่มีของขวัญนะครับแต่ผมมีถุงนิ้วเป็นส้มมาให้ทุกคนโอ้โหกดลิงก์ด้านซ้ายได้เลยตอนนี้ TikTok เอ้ยตอนนี้ YouTube จับมือกับ Shopee แล้วโฮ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 ถุงนิ้วเป็นส้ม <laughs> ก็ยังไงฝากถุงนิ้วเป็นส้มกันด้วยนะครับตอนนี้ก็คือ YouTube จับมือ Shopee แล้วนะครับก็คือกดลิงก์ด้านซ้ายด้านล่างแบบขึ้นมาเป็นรูปเหมือนเหมือนเหมือนถุงช้อปปิ้งอะครับก็คือกดได้ง่ายๆเลยนะทุกคนไม่ต้องไปกดลิงก์อะไรละ ก็ยังไงฝากกันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมโปรทาง Richman Shop กันด้วยนะครับตอนนี้เติมเจ็ดร้อยบาทขึ้นไปเนี่ยก็จะได้เขาเรียกว่าโบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับเติมกับเว็บไซต์ของทาง Richman Shop เนี่ยจะได้ Richman Coin นะครับเอาไว้ลดในการเติมครั้งถัดไปเนี่ยสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีบริการผ่อนสูงสุดถึงสิบเดือนทาง Richman Shop นะครับบอกว่าจะเยอะมากๆเลยนะก็คือมีโปรทุกเดือนคุ้มมากกับทาง Richman Shop No หนึ่งและการเติมเกมนะครับทุกคนมาครับก็เดี๋ยวผมจะลงอีเวนต์ใหญ่เลยก็แล้วกันนะแต่ไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรมากขึ้นหรือเปล่านะทุกคนก็คือทำมาอัปเดตแบบ เล็กๆน้อยๆก่อนนะผมว่าน่าจะได้อะไรไม่เยอะนะเพราะว่ามันเป็นเพิ่งแบบเบต้า ศูนย์จุดหนึ่ง เลยมากกว่าแบบเพิ่งออกมาจาก แบบหม้อเลยนะทุกคนก็คือมาทำให้ให้ทุกคนดูนะหลักๆเห็นว่ามีแมมมอสมีเสือมีบ้านอะไรสักอย่างที่เป็นเหมือนกับลูกแก้วนะครับแล้วก็มีมังกรเอาไว้ฆ่าด้วยนี่นี่มีมังกรข้างบนตรงนั้นก็คือ น่าจะเป็นบอสของอีเวนต์นี้นะครับ ก็รู้สึกว่าหมู่บ้านนี้ยัง ไม่เสร็จนะครับยังกำลังก่อสร้างอยู่นะครับก็คือไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยเราเดินลอยได้ด้วยโอ้โหน่าจะกำลังก่อสร้างจริงๆนะครับก็คือ <laughs> เอามา test เฉยๆนะก็คือ test จริงๆแหละอันนี้ test เลย ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรทุกคนผมอาจจะแบบพูดแบบเร็วๆแล้วก็สรุปคร่าวๆเลยก็แล้วกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนะเราลองดูก่อนว่ากล่องตรงกลางเราไปเอาได้หรือเปล่า เอาไม่ได้ด้วยนะครับแต่ผม concept ว่ามันคล้ายๆกับ Minecraft นิดหนึ่งนะไอ Enderman ปะเอ้ยไม่ใช่ไอมังกรตอนจบ เอ้ยมีหอกด้วยฮะ ผมลองดูที่หอกเห็นคร่าวๆในคลิปมันเป็นหอกเหมือนปลาพุ่งไปได้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าปลาได้ไกลไหมผมลองไปไกลๆเลยกัน ทำไมมันปลาได้ใกล้จังเลยไม่ถึงสิบเมตรซะด้วยซ้ำเนี่ยปลาหนีไม่น่าจะได้นะอาจจะปลาแบบ ไม่ ปลาดีกว่า
I need a weapon.
เอ้ยเราได้อีกหอกหนึ่งมาเดี๋ยวลองดูนะว่ามันไกลแค่ไหนนะเดี๋ยวผมลองใช้ลูกตาดูนะ เอ้า สุดแค่นี้เหรอ what เอ้า what โอ้โหใกล้มากใกล้เกินไปแต่ว่าตรงนี้มันยังก่อสร้างไม่เสร็จนะแต่ว่าตอนอัปเดตจริงๆอาจจะไกลกว่านี้นะเพราะว่าอันนี้มันมันมันเพิ่งเป็นแพททดสอบเฉยๆนะทุกคนผมคิดว่าน่าจะไกลกว่านี้แหละแต่แค่เป็นช่วงทดสอบนะมันก็เลยแบบอันนี้ก็คือจะเป็น skill มันนะครับก็ประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นดีกว่า อันนี้น้ำอะไรเนี่ย น้ำท่อมเหรอ ไม่มีปืนอะไรด้วยเหรอปืนหิมะเหรอ แต่ปืนหิมะ มันน่าจะอัปเดต โอเคผมว่าเราน่าจะดูได้คร่าวๆนะอาจจะดูอะไรได้ไม่เยอะนะ โอเคนี่ก็มีน้ำท่อมอีกแล้วนะทุกคนโอเคผมเรียกมันเป็นน้ำท่อมกัน น่าจะเป็นน้ำวิเศษนี่ไงกินแล้วเดี๋ยวค่อยกินก่อนนะไปแบบให้เลือดลดสักนิดนึงก่อนนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเครื่องยิงขนมปังหรือเครื่องยิงเอ้า ทำไมเป็นตัวเป่าใช่เลย What เหมือนแบบเครื่องยิงปืนหิมะแพทก่อนหรือเปล่าเมื่อปีก่อนนะ เอ้าไม่มีอะไร What โอเคทุกคนเหมือนจะเขาสร้างไม่เสร็จจริงๆนะเหมือนปล่อยให้มาเสพนิดๆหน่อยๆอันนี้คืออะไร เราเป็นลูกบอลหิมะได้ด้วยแล้วมี jump มี speed boost โอเคมาเดี๋ยวลอง test ดู ติด ติดแงกไปไม่ได้ทุกคน โอ้ my god ไปไหนไม่ได้อ่ะ โอเคผมเริ่มหงุดหงิดละ โอเคมันยังไม่เสร็จนะทุกคนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูตรงอื่นดีกว่าผมว่านะผมไม่เอาละไอ้ลูกบอลนี้ออกก่อน โอเคทุกคนมาเดี๋ยวลองมา test อย่างอื่นดีกว่า ปืนคุมปืนก็ยังเหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะมา เดี๋ยวเอ้ยผมมันไม่ใช่นะมาเดี๋ยวลองดูนะเผื่อตรงนี้มันมีอะไรเกิดขึ้น เหมือนจะเป็นพลุป่ะนี่เหมือนเหมือนมันยิงพลุนะครับ What the What the hell bro โอเคเดี๋ยวเราลองมา test เสือดาวกันดีกว่ารู้สึกว่าเสือดาว น่าจะน่าขับมากเหมือนจะเป็นเหมือนในอนิเมะเรื่องเอ้ยเหมือนในการ์ตูนเรื่องเอ็ดไอนะทุกคน แล้วเหมือนน้ำแข็งจะโอ้โหบางมาก สามเม็ด กี่เม็ดเนี่ยน่าจะ สามเม็ดนะทุกคนโอ้โห มาแล้วก็เสือดาวเขาเรียกว่ามี boost ด้วยนะทุกคนเอ้ยมีมี drift นะครับเสือดาว drift ได้นะครับ patch นี้ก็คือเป็นอะไรที่แบบ <laughs> อาจูดาริโออาจูซีบิกาลิกาลิคิดิโออาจูดาเล เชื่อป่ะมันต้องมีคนเอาไปทำเป็นเพลงนี้แน่นอนผมเชื่อดิตอนเสือดาว drift เนี่ย แน่นอนนะฮะดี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 โอ้โห drift ได้ด้วยโอ้โหโคตรเท่ หมดปัญหาเรื่องการเข้าวงแบบว่าเข้าเข้าโค้งแปลกๆนะทุกคนเข้าได้ทุกสภาวะโค้งแน่นอน drift ได้ละ แล้วค่อนข้างที่จะพิ้วด้วยนะเสือดาวความไวเร็วมากประมาณร้อยกิโลเมตรนะ
Search for vehicles.
ดีมากอันนี้ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมาเข้าถ้ำอะไรสักอย่างนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวขอลงก่อนนะ เหมือนมันติดอะไรสักอย่าง มา น่าจะเป็นถ้ำน้ำแข็งนะอุ้ยถือว่า พับ จี อัปเดตมากขึ้นนะครับอีเวนต์นี้ทำเป็นถ้ำอะไรลงมาด้วยนะ รู้สึกจะกว้างแล้วก็โดนดักมุมได้ง่ายมาก โคตรน่ากลัวกว่าเดิมโอ้โหมุมดักเยอะมากทุกคนเอาตรง แล้วก็จะมีกล่องเพ่นพ่านเต็มเลยนะครับเอาตรงกล่องเยอะมาก กล่องแบบ พอฟาร์มสำหรับหกสิบคนแปดสิบคนได้เลยนะ คือแค่ลงตรงเนี้ยผมว่าของก็ฟูลเลยเดี๋ยวเราลองใช้น้ำท่อมดูนะว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้แบบโดนระเบิดสักนิดนึงนะครับ มา ลองกินดูนะครับ โอ้โห ประมาณสี่วิ ทุกคนครับ ผมรู้สึกได้ถึงพลังงานที่ โอเค มาดูกล่องเหล็กกันดีกว่า เมื่อกี้เป็นกล่องไม้อาจจะมีของไม่ดี กล่องเหล็กก็ อุ้ย มีขวานทอด้วยอย่างนั้นนะหรือ ผมคือเทพเจ้าสายฟ้า อะไร tap and hold charge เหมือนจะชาร์จได้ด้วยแล้วก็สร้างกำแพงน้ำแข็งนะทุกคน ที่แข็งแกร่ง แข็งแกร่งจริงหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่ค่อยเชื่อเกมเลยเกมมัน ชอบ พูดคำว่าแข็งแกร่ง แต่ว่าพอเจอหน้าลูกก้าวโมโมไปก็ ไม่ค่อยจะแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองขึ้นไป test ดูกัน มาแล้วเจ้าบอทเตรียมรับท่า Thunderbolt เอ้ยรับไปซะ เอาอีกแล้ว นี่หลอกผมอีกแล้ว เฮ้ย ไม่เป็นไรทุกคนเอาใหม่ เมื่อกี้มันอาจจะแบบไม่โดน Thunderbolt รับไปซะ นี่แน่ โอเค ทุกคนผม test มาสิบรอบแล้วมันก็ ไม่โดนเลย มัน เหมือนจะไม่มี damage โอเค ไม่เป็นไร ไม่มี damage เลย แต่ก็ฟาดแรงอยู่ประมาณสองเม็ดร่วง
Awesome.
เอ้ยสอง สองรอบนะครับ ฟาดสองที
Thanks.
ไม่ค่อยมีอะไรเลย โอเคทุกคนรู้สึกผมรู้สึกหา เอ้ย ทุกคนผมจะรวยแล้ว ผมเจอทองของมังกร <laughs> ผมไม่ต้องทำ YouTube แล้ว หลังจากคลิปนี้ผมคงจะไม่ลงคลิปแล้วนะ เพราะว่าผมรวย <laughs> รวยเลยทุกคน มาดูกล่องตรงกลางกันดีกว่าว่าเป็นกล่องแห่งความลับหรือเปล่า มา จงบอกข้าเถิด ว่าใครงามเลิศในปัตตภีเอาอีกแล้ว เจอขวานเทพเจ้าทออีกแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูมังกรกันดีกว่านะ เห็นเขาบอกว่ามังกรฆ่าได้ด้วยนะ เป็นบอสใหญ่ลับของแมปนี้นะ ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่แบบน่าจะสนุกนะครับ นี่ไงสัญลักษณ์มังกร ไปกันดีกว่าทุกคน มันดูเหมือนไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมือนข้างเข้าหาบอสเลยเหมือนทางออกเลย ไม่ใช่ทางออกใช่ไหม นั่นไงผมว่าแล้ว ไม่เข้าแล้ว โอ้ โอเคทุกคนแล้วก็ไปจบด้วยไอ้โดรมนี้แล้วกันนะเขาบอกว่าเราไม่สามารถยิงข้างในได้เลยนะ ไม่สามารถใช้ปืนได้จากโดมนี้นะครับทุกคน มาลองดูว่าจริงหรือเปล่า เข้าไปนะเอ้ยมันเก็บปืนให้เองเลยนะ เฮ้ยทุกคนผมกดปืนไม่ได้นะ กดอะไรไม่ได้เลยอะเหมือนมันห้ามใช้ปืนนะ เป็นเขต เป็นเขตปลอดแบบอาวุธสงครามนะครับ แล้วก็มีอาหารให้กินด้วย ตรงนี้คืออะไรเอ่ย Joy Wish มาเขาเรียกว่า อธิษฐานกันนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมจะอธิษฐานนะทุกคน ขอให้สถานที่แห่งนี้ ใช้ปืนได้ด้วยเถอะครับ แล้วเราก็โยนกล่องเปิดของขวัญมาครับ ขอให้ที่แห่งนี้ใช้ปืนได้กันดีกว่า เรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็เหมือนจะมีของ drop นะครับ แล้วก็ รู้สึกจะ อ้าว ถือปืนได้เลย โอเค เหมือนจะขอพรได้ด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากขอพรอะไรก็มาขอได้นะ เกมน่าจะ track จากเสียงที่เราจับไปเมื่อกี้นะทุกคน ก็ลองดูนะ เผื่ออาจจะเป็นจริงนะ แต่ผมขอให้ถุงนี้เป็นส้มผมขายดีนะครับยังไงฝากด้วยนะ มาแล้วครับทุกคนก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมีแต่เสือดาวที่รีบไปรีบรีบมาก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ say goodbye คนไม่มีอะไรเลยเอาตรงไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย